กูบ้าไม่บวชขึ้นมาแล้วกูสาทำทุกอย่างตามฐานะฆราวาสต่อไป หนักเลยนะกูบอกให้ยาวๆเลยนะกูบอกให้ กูจะอยู่แบบยาวๆเลยนะคิดดีๆนะ ว่าการที่กูบวชจะเป็นประโยชน์กับมึงหรือจะเป็นโทษแก่มึง ถ้ากูไม่บวชพวกมึงระยะยาวนะกูบอกให้มึงอย่าคิดว่ากูจะลดลาวาศอกเรื่องพวกนี้นะกูไม่ลดนะกูจะไลฟ์สดแบบนี้ต่อไปแล้วคนจะรู้จักกูมากขึ้นเรื่อยๆด้วย แล้วกูจะคนจะรักกูมากขึ้นเรื่อยๆด้วยคิดดีๆนะถ้าจะขวางไม่ให้กูบวชนะ คิดดีๆคิดดีๆนะ คิดเยอะๆ เพราะถ้ากูไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายกูจะยังแหกปากด่าแบบนี้ต่อไปได้แล้วไม่มีใครเอากูลงได้ด้วยเพราะกูไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายเลย
คิดดีๆนะษา มีความรู้พระธรรมวินัยพอรักษาตัวได้ไม่ต้องพึ่งพระอุปัชฌาย์อีกต่อไปตามพระธรรมวินัย หลังจากนั้นค่อยออกมาสอนธรรม ห้าปีอย่างน้อยๆจะทำอะไรก็ทำ
เออ
ห้าปีเป็นอย่างน้อยแต่ถ้าไม่บวชรับรองไอ้พวกที่หากินกับศาสนาเนี่ยดิ้น
อืม
ดิ้นแน่นอนในคลิปอาจารย์เบียร์ยังบอกต่อนะครับบอกว่าที่ผ่านมาต้องขอบคุณทนายความนะที่ออกมาตักเตือนให้ความรู้ทางกฎหมายในด้านต่างๆ